สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง พ้อกันในวันที่ 10 วันที่ 29 เดือน 9 2025 พี่น้อง ตอนนี้น้องโตโน่พากินของแปลกพี่น้องเอ้ย ของแปลกตั้งแต่ยังน้อยเฮาก็เคยกินเด้ ใหญ่มาก็ห่างหายไป มื้อนี้น้องโตโน่พากิน ตอนนี้กำลังหาอยู่พี่น้องนี่ นี่ๆๆ พี่น้อง มันสิอยู่ตามใบกล้วย เป็นมันขอดๆ อยู่นี่เนาะ ไผที่บ่เคยกินลองเบิ่งเด้อ นี่ตัวลุ่มนี่เด้อเฮ้ย นี่ใบเดียวกันนี่มันมีอันลุ่มนำนี่
ตัวนี้
เออ น้อยก็เอาโลดนะ เอามาเบิ่ง เออ ของกินพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งนางมัน ตัวนี้มันเป็นบ้งเลย
ขาวแล้ว เริ่มขาว
กินได้บ่เป็นบ้งอะ
ได้ มันขาวอยู่
เออ
นี่ คันเขียวคือตัวถิ่ม มันขม
คันเขียวนะมันขมเนาะ ได้อยู่ตัวนี้
ได้ ได้
ได้บ่
ได้
นี่พี่น้อง มันสิเป็นนางแนวนี้เนาะ เขาเอิ้นนางหยังเฮ้ย ด้วงกล้วยพี่น้องนี่ ด้วงกล้วยมันสิอยู่ตามใบกล้วยที่มันขอดๆ อยู่เนาะ เอิ้นด้วงกล้วย กำลังไปจีกเอาอยู่พี่น้อง มันสิขอดๆ อยู่เลยตามใบกล้วยนี่ โอ้ย แต่ยังน้อยมักคือหยังนี่ เฮาเห็นต้นพุ้นหลาย ตัวเอามาแล้ว
ต้น เออ เอาต้นนั้นแล้ว มีแต่ขาวๆ
เออ มีแต่นางๆ นั่นได๋ เออ นี่พี่น้อง นี่มันขอดๆ อยู่นี่ ด้วงกล้วยพี่น้อง นี่มันสิขอดๆ เป็นอันนี้เลย
ต้นนี้มันบ่
ต้นนี้มันเกิดเฮิงแล้วเฮาว่า
เด้ เป็นนาง
ได้อยู่ เอ้ย นี่แซ่บสุดนี่นางมันนี่แล้ว
มัน
เออ มันมัน มา นี่ ซุมนางมันนี่พี่น้อง นี่นี่นี่ มันสิติงดึกๆ อยู่เด้ มันบ่แม่นว่าบ่ติง มันติงดึกๆ นางมันนี่สิแซ่บสุด เอาไปขั่ว โอ้ย มันก็มัน แซ่บเป็นแซ่บ
ตัวนี้ก็เป็น
เป็นนางบ่ อุ้ย คักๆๆ เอาเลยเฮ้ย โอ้ นี่คืออันของป้าดำสงสัยสิหลายเนาะ
กกล้วย
กกกล้วยเราหลาย กินด้วงกล้วย โอ้ ตัวนี้บ่ไหวเฮ้ย ปล่อยมันซะ บัดแล้วมันเป็นบ้งบ่หรือมันเป็นแมงกะเบื้อเนาะ ก็บ่ฮู้คือกัน
เขาว่า
เป็นแมงกะเบื้อบ่ พากินของแปลกพี่น้องเอ้ย
นี่เป็นบ้ง
ได้อยู่ เอาเลย
กินได้เบิด
กินได้หมด คันผู้อันนั้นน่ะ แต่ว่าคันโตเขียวน่ะมันขมแล้ว มันกินใบตองหลายเลย
มันทันได้แก่
มันยังบ่แก่บ่ เออ มันเป็นนางนะมันแก่บ่เฮ้ย เฮานึกว่าเป็นนางนะมันอ่อน บ่แม่นบ่ เออ เป็นบ้งนะยังอ่อนบ่
เออ
คันเป็นนางนะแก่แสดง
มันสิเป็นโตแมงกะเบื้อ
มันสิเป็นโตแมงกะเบื้อแล้ว โตเป็นนางนะเนาะ หมดแล้วเฮ้ย ทางพู้นเด้พู้
นี่ไง
พู้คือขอดๆอยู่ทางพู้
เฮาเอาเบิดเลย
เอาหมดแล้วบ่ ไป
พู้ พู้ ทางพู้
มีบ่ มี ไปเอา ไปเอามา เออ โตเป็นบ้งนี่ยังอ่อนเนาะ โตนางนี่แก่แล้ว มันสิเป็นแมงกะเบื้อใหญ่พี่น้อง คือนางต่อนั่นแหละเนาะ โตเป็นบ้งก็ยังอ่อน โตเป็นนางก็แก่ ใกล้สิเป็นแม่ต่อ อันนี้ก็ใกล้สิเป็นแมงกะเบื้อ แซ่บเด้อพี่น้องนี่ ของแปลก น้องโตโน่พากินของแปลก มาลุ้นเบิ่ง สิมีโตอ่อนอยู่บ่ เออ สิมีโตนางอยู่บ่
เด้ๆ
โอ้ ได้อยู่โตนี้ กำลังสิเป็นนางเนาะ
นี่
อ๋อ พอดีงามเลย แกะออกมา แกะออกมา เออ ได้คือกัน แมงกะเบื้อมันมาไข่ไว้บ่ โอ้ โตนี้บ่ได้เด้อ เขียวลุ่มๆเลยโตนี้ หมด ได้หลายเติบพี่น้อง บัดอีก 2-3 มื้อมาก็มีอีกเด้ มันสิเกิดอยู่ตลอด หมดแล้วเฮ้ย ใช่ เออ มันสิห้อยอยู่ตามมันใบกล้วยนี่พี่น้อง มันมาเอาใบกล้วยเป็นอาหาร มันมากินใบกล้วย เว้าแล้วก็ได้ เหี่ยนหมดแล้วเด้ใบกล้วยนี่ คันมันได้เข้านะ แต่ยังน้อย โอ้ย เอาไปขั่วกินกับข้าว เอาไปจี่กิน จี่กินกับข้าวแซ่บคือหยังนี่ เออ มันแซ่บ แค่แม่นป่ากล้วยหลาย แฮงกะเต็กสิหลาย แบบอยู่ดอนน่ะเนาะ แบบอยู่ดอนน่ะ ป่ากล้วยหลาย เต็มอยู่
ยัง
ปะไว้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองมัน โตนี้ได้แล้วว่า
โอ้
นั่น กำลังสิเป็นแมงกะเบือแล้ว
ได้ ได้
เอ้ย
พอดีงามเลย
พอดีงามเลย กำลังสิลอกคราบ
เบิด
เมิดคักแน่บาดนี้ เมิดคักแน่ ไปคั่วพี่น้องบาดนี้ กำลังสิก่อไฟ ด้วงกล้วยพี่น้อง ด้วงกล้วย คั่วแล้วพี่น้อง คน ใส่รสดีลงไป คนๆๆๆ เดี๋ยวมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว มันบ่ยากดอก นาน โอ้ สีเป็นตาแซ่บอีหลี โตผู้มันเป็นนางนะ สีเอาลงไป คันกะว่าบ่พอใส่ลงไปโลด
เบิ่งนี่มันบ่อยากพอ
มันบ่อยาก
พอแล้ว
พอบ่
คงบ่มีเลือด สุกแล้ว
<laughs> สุกนะสุกอีหลี แต่ว่าสิเห็นว่าก็ให้มันอันนั้นก่อน
สุก มันเบิดน้ำ นี่แห้ง
น้ำหมดนี่ก็สุกหน่อยเนาะ หากินยากเด้พี่น้อง ยามแล้งมันบ่ได้มีเด้อันนี้ มันสิจะมีเฉพาะยามนี้ คันยามแล้งนะมันบ่เป็นเด้ มันมีแต่มันวางไข่เฉพาะยามนี้เนาะ ช่วงฝนรินๆนะ โอ้ย มันหากมีโลดได๋ จะมันเป็นปีกอะ โตเป็นปีกนั่นแหละมันแซ่บ โตเป็นบ้งนี่ขี้มันอยากหลาย โตเป็นปีกนะมันบ่ได้กินหยังเลยเด้ มันสิเตรียมไปละ โตก็เคยกินเนาะเฮ้ยเนาะ
เคยหั้นแหละ ตอนนั้นเนาะ
พอแล้ว ตักโลด
ให้มันแห้ง
มันแห้งก่อนบ่ จัดไปซะ
อืม
แซ่บบ่เฮ้ย
โอ้ย
หาหมักนาวก่อนบ่ กล้าซิมไว้กันบ่ใส่ส้ม
ขูดเอาอีก โอ้แสบแฮง
ขูดเอารสดี เอาใส่กระโตกนะเอาใส่กระโตกนะเอาไป
เฮ็ดเหี้ยอะไรติ
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
ย่อลงลุ่ม
เออพวกภาษากินถาแล้ว ลาปะลุงพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายด
เบิดพ้นแล้วอวยไปอวยมา
ี อันคัน